นิตยสารมายา ชาแนลร่วมกับสถานีข่าวบันเทิงมายา ชาแนลจัดงานประกาศรางวัลเกียรติยศแห่งปีมายามหาชนมายาอวอร์ดในวันที่ 21 เดือน 10 ปี 2021 ณ CDC Crystal Design Center รางวัลอันทรงเกียรติเพื่อคนบันเทิง ร่วมส่งผลโหวตมายามหาชนมายาอวอร์ดวิธีการร่วมโหวตช่องทางที่ 1 พิมพ์รหัสโหวตแล้วส่ง SMS มาที่เบอร์ 4555666 1 โหวต 1 คะแนน ครั้งละ 6 บาท 4555665 1 โหวต 5 คะแนน ครั้งละ 25 บาท ช่องทางที่ 2 ตัดคูปองนิตยสารมายา ชาแนล บิ๊กโหวต 10 คะแนน และส่งมาที่กองบรรณาธิการมายา ชาแนลระยะเวลาโหวตตั้งแต่ 3 พฤษภาคม ถึง 10 ตุลาคม 2564 รหัส K รางวัลนางเอกดาวรุ่งหญิงขวัญใจมหาชน มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ K1 จูเน่ เพลินพิชญา โกมารชุน ละคร ฉลาดเกมโกง K2 น้ำฟ้า ธัญพักษ์ ภัทรธีรชัยเจริญ ละครแม่ครัวคนใหม่ K3 พระพลาย รมิดา ธีรพัฒน์ ละคร ฟ้ามีตะวัน K4 ออน พัชนัน เจียจิรโชติ ซีรีส์ Let's Fight Ghost คู่ไฟท์ไฝว้ผี K5 ฟ้า-ษริกา สารทศิลป์ศุภา ภาพยนตร์ วอนเธอ K6 มะปราง อริสา ขุนแขวง ละคร เพลงรักเจ้าพระยา K7 วี-วีรยา จาง ภาพยนตร์ Mother Gamer เกมเมอร์ เกมแม่ K8 บิ๊นท์-สิรีธร ลีห์อร่ามวัฒน์ ซิทคอม รักนะขอรับ K9 น้ำตาล ทิพนารี วีรวัฒโนดม ซีรีส์ Friend Zone 2 Dangerous Area K10 น้ำหวาน ภูริตา สุปินชมพู ละคร ฟากฟ้าคีรีดาว ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่นิตยสารมายา ชาแนลทุกแผงหนังสือใน 7-Eleven สถานีโทรทัศน์ช่องมายา ชาแนล PSI 47 และช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram YouTube มายา ชาแนล Twitter มายาออนไลน์ 2002